อ่าสวัสดีสวีดัสครับ
บ่มีให้อยู่เมียบ่อยู่เมียสิอาจจะอยู่เฮียนแต่บ่มีคนมาส่ง
<coughs> เรามาสาธิตวิธีการทำบ่วงดักหนูครับนะรุ่ยเบอร์สิบสี่ครับเนาะเออสิบสามดิโอ้สิบสี่พะนะ
ฮะ ห่วย
ตายยากดิ
รับรับบ่ได้มันรับบ่ได้รูดแล้วมันบ่ขึ้นลงไปแล้วมือ ก็บอกแล้วว่าจะขี่ไปหาเพิ่นอยู่หั่น
มันจะเป็นลวดครับเนาะลวดดักหนู
ไปลองเบิ่งว่ากล้องมันกล้องหลังมันพอดีบ่
นี่ครับเป็นไงครับทำลวดดักหนูบ่วงดักหนูก็ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับมันติ้ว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 สิเขาก็ใส่ไหมครับเขาก็เห็นนี่ครับฤดูกาลแรกเปิดซิงเลยนะครับนี่เนี่ยเขาเรียกว่าบ่วงดักหนูทำจากลวดเบอร์สิบสามครับปกติมันใช้เบอร์สิบสี่นะครับหนูมันจะตัวใหญ่ครับเนี่ยแรกๆหนูมันจะตัวใหญ่นะครับเนาะมันจะไม่ตัวเล็กเล็กได้ใหญ่โดนครับเนาะผมได้หมดถ้าสดชื่นครับเนาะ <laughs> เล็กได้ก็ดีใหญ่ไม่ก็ดีโอ้ได้หมดได้หมดได้ได้อยู่ได้อยู่นี่ครับทำบ่วงเป็นลักษณะเอาง่ายๆนะครับนี่เรานำกระป๋องกาแฟต้องเป็นเบอร์ดี้ขนาดไม่ใช่เอเนสกาแฟนะครับถ้าเป็นยี่ห้อไอคาราบาว <laughs> ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวนี่ครับง่ายๆสังเกตง่ายครับนี่นี่ละอย่างนี้ประมาณนี้กันประมาณนี้คุณต้องทำอย่างนี้ครับผมจะบอกวิธีนะครับสังเกตวิธีการง่ายๆถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อคิดว่าคุณรวยคุณคุณต้องทำอย่างนี้ครับนี่คือของผมเนี่ยถ้าคุณคิดโทษถ้าคุณขี้เหร่มันก็จะอื้อลืดอัดลาดครับมันจะเป็นงงงแง่งเหมือนหมอยนะครับเนาะลักษณะนี้ครับเนี่ยจุ๊บแล้วก็ตัดนี่ตัดนี่ขาดเลยชุบชุบชับ <laughs> อ่านี่ครับเนาะแล้วนะสมพันธ์นี่ครับอันนี้จะเป็นไม้ไผ่ชนิดพิเศษนะครับนี่สั่งตรงมาจากนิวซีแลนด์ครับนี่แหละทำไม้ทำเป็นเขาเรียกว่าคันบ่วนดักหนูครับเนาะผลิตมาจากไม้อย่างว่าไม้ไผ่ชิบุกิคิดักนะครับมาจากญี่ปุ่น <laughs> นี่สอดบายทุกทีเลยกูครับข้าวเริ่มเกี่ยวนี่ต้องไปครับเนาะนี่ครับเราจะทำถึงลักษณะหมุนติ้วๆอย่างนี้ครับนี่เราจะหมุนแล้วครับหมุนติ้วๆผมเริ่มวินหัวแล้วผมหมุนติ้วๆโอ้ไม่ใช่แล้วแหละ
เอาตัวเกียร์ถอยบ้างหรอวะ
นี่ครับนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ผมจะดักขายเป็นประจำนี่ครับถ้าแรกๆถ้าถ้าทำไม่ได้ตัวเขาเรียกว่าแม่มันครับไม่แม่มึงหรือแม่มันนะครับนะแม่มันผมชอบมาเลี้ยงครับนะผมเคยเลี้ยงนะครับนี่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องผสมยาครับเนาะถ้ามันท้องอยู่ต้องป้องป่องป่องอย่างนี้ครับเนาะเรามาขังไว้ใส่ขังใส่คอกไปเนี่ยสักพักไม่เกินไม่เกินเต็มที่นะครับตอนฤดูนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะมันจะคลอดลูกครับนั่นเราก็นำลูกไปเลี้ยงแล้วนำไปขายแล้วนำของไปซื้อของมาแก้เหมือนเดิม <laughs> นี่ครับหนึ่งอันใช่ครับเจ้าวะนี่ครับถ้าเราจะทำกันดูแบบเอาทุกขั้นตอนเลยนะครับวิธีการสาธิตการทำบ่วงดักหนูครับเนาะฤดูแรกๆใหม่ๆนี่มันต้องใส่เบอร์ลวดเบอร์ใหญ่ๆครับ โบ้ยเกี่ยวว่ะ หนึ่งอันครับนะเขาเรียกว่าหนึ่งขั้นเนาะ อาบ่วงดักหนูจะเป็นลวดยี่ห้อตราหนูครับเนี่ย ตาหนูสิงตาสวดครับเนี่ย เบอร์สิบสามครับนะโอ้สองเนาะสิบเมตรครับนะซื้อราคายี่สิบบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับบัตเทอ เอาอีกหนึ่งอันครับนี่ผมศึกษาที่เทสสองอันนะครับแล้วผมก็จะเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับผมมาว่าผมไม่ได้เอาไปที่เกียรหรอก อันที่สองครับนี่เราจะทำกันแบบให้ทุกอนุขั้นตอนทุกเนี่ยรู้ทุกแค่ว่าเห็นทุกรูขุมขนเป็นนะครับเนาะ นี่เราจะหมุนเกี่ยวหมุนติ้วติ้วอย่างนี้นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่ แล้วใช้ครีมกับขาบนี่ทีนี่ แล้วก็หมุนนะครับใครที่ทำไปก็ดูไปเถอะนะครับนะใครทำไม่เป็นก็ดูครับเป็นก็ดูยังไงก็ต้องดูครับเนาะ อ่านี่แหละนี่มันติ้วติ้วนี่เขาจะหมุนให้มันคัดเนี่ยให้มันอย่าหมุนแบบจริงจังนะครับเดี๋ยวมันจะขาดมันจะหลุดครับเนาะจริงจังพะนะ นี่ครับนี่ ขนาดนี้นี่ครับ เป็นวงขนาดนี้ แล้วก็ตัดให้ขาดเลยแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ นี่ครับ แรกๆหนูมันจะตัวใหญ่อย่างที่ผมบอกครับนะดูไม่ไม่เนี่ยนาเล็กนาแรกมันไม่พูดดักมันนี่ครับมันจะตัวใหญ่ เขาเรียกว่าหนูพุกนะครับถ้าเป็นหนูตุ่นหนูสีแยกปากหมาพวกนี้มันขิวไม่ดีครับไม่คือไม่คือต้องเป็นหนูพุกเท่านั้นครับเนาะดูดปื๊ดนี่ หมาห้องครับลูกผู้ใดวะ สงสัยหมามาลักเสื่องกันครับนี่ มันหมุนติ้วติ้วเรามันต้องหมุนติ้วติ้วครับเอ้ยผมเริ่มวินหัวแล้วผมหมุนติ้วติ้ว <laughs> ห่างมันก็ได้แล้ว นี่ อันที่สองครับได้เรียบร้อยครับนี่ อย่าลืมนะครับย้ำนะครับย้ำหนาเลยครับแม่ห้างแม่มันแม่ไม้และแม่ลูกอ่อนอีกคือกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับนะ แก้วครับสุดยอด สุด
จานไฟนี่
อ่ะ
ไฟ
ผมมีผมมีเลยผมมีเลย โอเคนะครับถ้ามาฝากพี่ฝากเราลูกปั่นนะอ่ะคิกเกิล